สวัสดีครับ มาพบกับช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่องที่นำเสนอเรื่องราวสาระเกี่ยวกับเรื่องเกษตรที่เกิดขึ้นรอบๆบ้านนะครับ เรื่องเล็กเรื่องใหญ่จะนำเสนอให้ทุกท่านได้รับทราบไปพร้อมๆกันนะครับ สำหรับวันนี้เป็นโอกาสดีครับ ตามเทรนด์ของปัจจุบันนะครับ คือช่วงโควิดระบาดนะครับ สิ่งที่ พ่อบ้านแม่บ้านนะครับ หรือว่าพี่น้องชาวเกษตร ที่ได้รับผลกระทบก็กว้างขวางมากมายนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะกักตัวอยู่ที่บ้านนะครับ แล้วสิ่งที่เราจะเตรียมนะครับ ตอนนี้ ดังมากนะครับ ก็คือเรื่องสมุนไพรนะครับ ใกล้ตัวที่สุดนะครับ ก็คือกระชายครับ ตอนนี้กระชายขาดตลาดครับ เมื่อเช้านี้ไปเดินตลาดมานะครับ ไปสำรวจราคามา โลละสองร้อยครับ มีเหมือนกันแต่แพงขึ้นนะครับ แต่ถ้าพ่อบ้านแม่บ้านนะครับ ปลูกไว้ ในสวนหลังบ้านข้างบ้านก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เราสามารถที่จะนำเอาไปประกอบอาหารนะครับ หรือมาเอามาต้ม เป็นยา ช่วย ดูแลสุขภาพช่วงโควิดนี้ก็จะ ประหยัดรายจ่ายได้มากขึ้นนะครับ มาดูกันนะครับ กระชายของเกษตรบ้านที่ปลูกไว้ทั้งลงดินแล้วก็ใส่ถุงดำไว้นะครับ เป็นยังไงมั่ง วันนี้จะขอโชว์หน่อยครับมาดูกันกระชาย ปลูกใส่ถุงดำไว้นี้ สองเดือนกว่าแล้วนะครับ แล้วส่วนที่ปลูกไว้นี้ก็คืออยู่นี่นานแล้วนะครับ ตอนนี้ มีหัวด้วยนะครับ ถ้าเราเจอเดี๋ยวสักพักจะขุดออกมาให้ดูนะครับ มีหัวด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นมุม หลุมต้มยำของเกษตรบ้านครับ ก็จะมีทั้งข่านะครับ มีทั้งตะไคร้นะครับ ตะไคร้ก็กำลัง ขุดไปกินแล้วก็โตไม่ทันครับ แล้วก็มี กะเพราครับ เราปลูกใส่กระถางไว้นะครับ รวมทั้งตรงนี้ก็จะเป็นต้นมะนาวนะครับ มีลูกด้วยนะครับ ที่สำคัญก็คือ มะกรูดนะครับ ทาบกิ่งมาจอดมา มะกรูดทาบกิ่งมาเป็นต้นเดียวกันครับ ใกล้ๆกันนะครับ ก็จะมี ผักชีฝรั่งนะครับ นี่คือหลุมต้มยำของเกษตรในรั้วบ้านนะครับ ข่าเห็นไหมครับ มีกอเดียวนะครับ เราสามารถที่จะกินได้ทั้งปีเลยนะครับ อันนี้ก็กระชายนะครับ นะครับ มีแค่นี้ครับ มี ต้น มีหลุมประมาณเนี้ย กระชายเราก็กินได้ทั้งปีครับ การปลูกกระชายไม่ยากครับเราเรามีพื้นที่อยู่หลังบ้านนะครับ เราก็เอามาลงดินไว้ หรือถ้าง่ายต่อการที่จะเก็บ เอาหัวไปใช้ก็ปลูกใส่กระถางลักษณะนี้นะครับเวลาจะใช้เราก็ดึงออกเลยนะครับ นะครับ ดึงออกมานี่ฮะ ดึงออกมาลักษณะนี้นะครับ ถ้าเขามีหัวนะครับ เราก็เอาหัวเข้าไปใช้เลยนะครับ แต่เราเพิ่งลงไปได้เดือนกว่าๆนะครับ สองเดือนนะครับเขากำลังแตกหน่อออก เห็นไหมครับ เดี๋ยวก็จะเป็นหัวนะครับ เห็นไหมครับลักษณะนี้เนี่ย เห็นไหมครับง่ายๆปลูกไว้ ใช้เองไม่ยากครับประหยัดมากนะครับ หรือถ้าเราปลูกลงดินนะครับเราก็ต้องขุดเอาลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองขุดให้ดูนะครับ ว่า ของเกษตรรั้วบ้านชาแนลนี้ มีไหมนะครับ เมื่อเราขุดขึ้นมาแล้วนะครับก็จะ เป็นหัวลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมครับ แค่ต้นเดียวนี้ก็พอแล้วครับ ต่อครั้งในการที่จะเอาไปทำ อาหารนะครับหรือเอาไปต้ม กินเองนะครับช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลนะครับก็จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรนะครับ วันนี้นำเสนอ การปลูกกระชายไว้ในรั้วบ้านนะครับ สะดวกต่อการเก็บเอามาทำกับข้าวนะครับหรือว่าเอามาต้มกินนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่องเกษตรรั้วบ้านชาแนล จะนำเสนอเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องเกษตรที่เกิดขึ้นในรั้วบ้านมาให้ทุกท่านได้รับทราบไปพร้อมๆกัน ช่วยเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ
กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ